สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการเล่นเพลงเก่า วันนี้ไม่ได้เพลงอย่ามาพร้อมกันนะครับของวง mono นะครับ ก็มีสี่คนอยู่ค่าย อาร์ เอส เนอะไม่รู้ว่ารู้จักกันหรือเปล่านะครับแต่ลองฟังดูแล้วกันนะอย่ามาพร้อมกันครับผม หากวันไหนจะมาพบมาเจอ ขอได้ไหมทั้งเขาและเธอ อย่าเลยอย่ามาพร้อมกัน เอ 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 ตึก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 ตกตึกตึกเจ็บ แต่บอกเลยว่าไม่เป็นไร ก็ยังคบไป เหมือนเหมือนที่เคยเป็น ลืม จากบทที่ตัวฉันเคยเป็น อาจดูยากเย็น แต่ฉันก็ยินดี ตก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 ไม่อยากมีรอยร้าวอยากให้เราเหมือนเดิม แต่มีสิ่งเดียวที่อยากขอเธอตกตึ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 กหากวันไหนตกจะมาพบมาเจอตก ขอได้ไหมทั้งเขาและเธอตกอย่าเลยอย่ามาพร้อมกันตึกตึกตึกหากปวดใจ คือเธอสองคู่กัน รับไม่ไหวหัวใจมันสั่นอย่ามาด้วยกันสองคน ตึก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 หา ว่าเจอใครเพียงแค่ ลำพัง อย่างน้อยก็ยัง รับไว้ยังพอทน เจ็บ มันเจ็บจนใจช้ำเกินทน อยู่กันสามคน แล้วฉันคือคนเกิน ตกตกตกไม่อยากมีรอยร้าวอยากให้เราเหมือนเดิมแต่มีสิ่งเดียวที่อยากขอเธอตกตึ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 กหากวันไหนตกจะมาพบมาเจอ ขอได้ไหมทั้งเขาและเธออย่าเลยอย่ามาพร้อมกัน ผ่าปวดใจตกคือเธอทั้งสองคู่กันรับไม่ไหวหัวใจมันสั่นอย่ามาด้วยกันสองคนตกตึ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 กเอ้ ตกตึกตึกตึกเอ้ นี่นี่ เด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  เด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  ต้อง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 หากวันไหน จะมาพบมา เจอต้อง ขอได้ไหมทั้งเขาและเธอ อย่าเลยอย่ามาพร้อมกัน ผ่าปวดใจตอกคือเธอทั้งสองคู่กันตอกรับไม่ไหวหัวใจมันสั่นอย่ามาด้วยกันสองคนตอกตุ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 กตอกตุกตุกตุกเชง